เว้ากันซุมื้อจนหูสึกดีก็บ่มีอิหยังเปลี่ยนไป จากมื้อนั้นที่เธอเข้ามาอยู่ในใจ เป็นเวลาสิฮอดปี ความฮักที่มีในใจ ก็เริ่มสิลายแล้วตอนนี้ แต่เธอยังมีท่าทีบ่อยากชัดเจน บอกลาเปิดโตไปใส่น้ำกันก็ย่านคนเห็นเธอคือเป็นจังสี ตัวกันไปมือมือสันติพอให้เฮาดีใจ ก็เฮาแค่คนคุย เฮ็ดทุกอย่างก็คือแฟน แต่บ่มีสิทธิ์ควงแขนเปิดโต เป็นคนของใจก็เฮาแค่คนคุย เขาพอคนคุยไหมถือใจเขาก็เทเฮาไปเขาสิคุยกับเฮาโดนปันใด มันบ่สำคัญบ่เป็นคนที่ใช่ก็เป็นได้แค่คนคุย โอ้แฟนคลับคนนี้น่ารักจังเลยค่ะ บ่กล้าเปิดโตไปใส่น้ำกันก็ย่านคนเห็นเธอคือเป็นจังสี ตัวกันไปมือมือสันติพ่อให้เฮาดีใจ ก็เฮาแค่คนคุย เฮ็ดทุกอย่างก็คือแฟน แต่บ่มีสิทธิ์ควงแขนเปิดโต เป็นคนของใจก็เฮาแค่คนคุย เขาพอคนคุยไหม ถือใจเขาก็เทเฮาไปเขาสิคุยกับเฮาโดนปันใด มันบ่สำคัญบ่เป็นคนที่ใช่ก็เป็นได้แค่คนคุย เขาสิคุยกับเฮาโดนปันใด มันบ่สำคัญบ่เป็นคนที่ใช่คบบ่ได้ได้แค่คุย เอาขอเสียงตบมือหน่อยเร็ว สวัสดีค่ะ มาเกียรติทองคำสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องนะคะชาวอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมานะคะเอาไหนขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ มื้อนี้อยู่ในลูกแบบสบายๆสไตล์รถแห่เนาะแม่เนาะ อันนี้ไม่ได้เสิร์ฟลำไยบ่นี่ แม่นบ่ คือนางนิ่งแท้แดนเซอร์ลำไยจังไดคือนางเรียบร้อยแท้ ว่าสิเต้นตอนไหนนี่แล้วเพลงเร็วขึ้นปุ๊บเขาเต้นเลยเนาะ โอเคแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เรามีจับรางวัลด้วยเดี๋ยวก่อนทีสิไปเต้นสิไปสนุกเดี๋ยวเฮาจับรางวัลให้แล้วเทียเดียวแล้วเฮาจังเต้นโอเคบอโอเค
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตประกาศรางวัลก่อนนะคะจับรางวัลก่อนเนาะ
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ